มีรายงานว่าอัยการพิจารณาแล้วว่าคดีนี้ปรากฏพยานหลักฐานและพฤติการในสำนวนการสอบสวนโดยมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่านางสาวสมพรหลาโพหรือป้าแต๋นร่วมกระทำผิดกับผู้ต้องหาโดยร่วมกันกระทำการใดๆแก่ศพของน้องชมพู่หรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพซึ่งส่งผลต่อการชันสูตรพลิกศพและทำให้ผลทางคดีเปลี่ยนไปโดยเห็นว่าการกระทำของนางสาวสมพรมีความผิดตามประมวลวิธีพิจารณากฎหมายอาญามาตรา 150 ผู้ใดกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปเว้นแต่จำเป็นต้องกระทำเพื่อป้องกันอันตรายแก่อนามัยของประชาชนหรือเพื่อประโยชน์สาธารณะอย่างอื่น ข้อหานี้มีความผิดจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 2 ปีปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ หรือถ้าหากกระทำผิดเป็นเจตนาเพื่ออำพรางคดีผู้กระทำจะต้องระวังโทษเป็น 2 เท่า นอกจากนี้นางสาวสมพรยังจะถูกแจ้งข้อกล่าวหาตามมาตรา 83 ประมวลกฎหมายอาญาซึ่งบัญญัติไว้ว่าในกรณีความผิดใดเกิดขึ้นโดยการกระทำของบุคคลตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปผู้ที่ได้ร่วมกระทำความผิดด้วยกันนั้นเป็นตัวการต้องระวังโทษตามที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นนะคะซึ่งตามรายงานบอกว่าผู้ถูกกล่าวหาต้องส่งหลักฐานมาภายในวันที่ 7 กันยายนนี้ค่ะ